เอ่อพอครับพูดถึงว่าสถานการณ์น้ำของจังหวัดเชียงใหม่ขนาดนี้เพราะว่าใกล้จะอ่าหมด ฤดูฝนละ แล้วก็จะมีพายุอีกลูกหนึ่งที่เข้ามาคาดการไว้ว่าน้ำลูกนี้จะช่วยเหลือแล้วก็เพิ่มปริมาณน้ำได้ขนาดไหนครับ
ครับในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่นะครับสถานการณ์น้ำในปีนี้นะครับค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับปีที่แล้ว นะครับโดยโดยส่วนของ ปริมาณน้ำในอ่างของแม่กวงอุดมธารานะครับจะมีน้ำที่มากกว่าปีก่อนนะครับคือแม่กวง อตอนนี้เรามีน้ำอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสองล้านนะครับหรือร้อยละ สามสิบเก้าของความจุนะครับส่วนแม่งัดจะน้อยกว่าปีที่แล้วนะครับแม่งัดจะมีอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบสามล้านนะครับหรือ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของความจุนะครับ ซึ่งทั้งสองเขื่อนเนี่ยรวมกันนะครับจะใกล้เคียงกับกับปีที่ผ่านมานะครับดังนั้นเราจะเห็นว่าปริมาณน้ำในเขื่อนขนาดใหญ่ทั้งสองแห่งนะครับยังไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของความจุอ่าง นะครับจากกรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์นะครับว่า พายุโซนร้อนนะครับโนอึลนะครับ จะ ขึ้นฝั่งในเขตประเทศไทยนะครับเข้า สู่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยประมาณวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ นะครับซึ่ง พายุตัวนี้อิทธิพลนะครับจะส่งผลดี ต่อการเพิ่มปริมาณน้ำในอ่างเก็บกักน้ำนะครับทั้งขนาดใหญ่ ขนาดกลางและขนาดเล็กที่มีอยู่ของจังหวัดเชียงใหม่ครับเราก็คาดการณ์ว่านะครับ พายุลูกนี้นะครับน่าจะช่วยเพิ่มปริมาณน้ำได้มากขึ้นนะครับ ซึ่งจากข้อมูล น้ำฝนนะครับ ปัจจุบันนะครับ น้ำฝนในเขตลุ่มน้ำปิงตอนบนนะครับยังอยู่ในเกณฑ์ที่น้อยกว่าเกณฑ์เฉลี่ยนะครับประมาณ สิบห้าถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้น อ่างเก็บน้ำต่างๆนะครับก็ยังมีความต้องการที่จะเก็บกักน้ำเพิ่มขึ้นครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับก็ยังมีอ่างเก็บน้ำขนาดกลางนะครับที่ความจุเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเช่น อ่างเก็บน้ำสันหนองนะครับอำเภอแม่แจ่ม อ่างเก็บน้ำแม่ตะไคร้อำเภอแม่ออนนะครับซึ่งทั้งสองอ่างเก็บน้ำนี่ครับอตอนนี้มีน้ำอยู่ แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะฉะนั้นทางโครงการชลประทานเชียงใหม่นะก็ยังคงเฝ้าระวังนะครับ อ่างเก็บน้ำที่คาดว่าจะล้นสปินเวย์นะครับหากอิทธิพลจากพายุโนอึลนี้เข้ามานะครับส่วนความมั่นคงแข็งแรงปลอดภัยของตัวเขื่อนนะครับทางเจ้าหน้าที่ก็ได้ตรวจสอบแล้วนะครับว่าเขื่อนเรายังมีความมั่นคงแข็งแรงครับ
ครับพูดถึงว่าประเมินไว้พูดถึงว่าจากนี้ไปจนไปจะถึงหน้าแล้งเนี่ยเชียงใหม่จะจะต้องเข้าสู่สภาวะวิกฤตภัยแล้งไหมครับ
ครับส่วนไอ้ตัวเลขนะครับตัวเลขการประมาณการปริมาณน้ำนะเราคาดการณ์ว่านะครับน้ำในปีนี้นะครับ หากพายุ โนอึลเข้ามานะครับแล้วก็ตกมีปริมาณน้ำตกเหนือเขื่อนนะครับ น้ำในปีนี้เนี่ย ค่อนข้างที่จะต้องดีกว่าปีที่ผ่านมานะครับยกเว้นว่าฝนไปตกด้านท้ายเขื่อนนะครับอาจจะใกล้เคียงกับปีที่ผ่านมานะครับ